นี่คือ
อันนี้พระที่นั่งพุทธาลถมทองสำหรับองค์นี้พระที่นั่งพุทธาลคร่ำเงินคร่ำทองงานคร่ำกับถมทองอันนี้เราแสดงอย่างนี้อยากให้คนเห็นความแตกต่างของงานสองชนิดคร่ำเนี่ยโครงข้างในเป็นเหล็กพระที่นั่งพุทธาลองค์นี้โครงข้างในเป็นเหล็กส่วนประกอบเป็นเหล็กหมดเลย
ครับ
แล้วใช้ทองคำ 100% ดึงมาเป็นเส้นแล้วฝังบนเนื้อเหล็กการที่จะเราเอาทองคำฝังบนเนื้อเหล็กน่ะไม่สามารถจะเอาทองคำฝังไปได้เพราะผิวหน้าเหล็กมันเรียบ
ครับ
เราเรียกว่าสับผิวหน้าเหล็กให้ขรุขระเรามีองศาสิวตั้งองศาสิว8 ครั้งสับไปสับมา
คือเพื่อให้เกิดความหยาบ
ความขรุขระความหยาบค่ะเมื่อผิวหน้าเหล็กขรุขระเราสามารถเอาทองคำเนี่ยฝังลงไปได้มันจะเกาะติดดึงไม่ออกเลยค่ะ
อ๋อถ้าเป็นผิวเรียบไม่มีทาง
ไม่มีทางเลยเพราะมัน ฝังเท่าไหร่ก็ไม่ออกต้องทำให้ขรุขระมันจะทำหน้าที่เหมือนน้ำเตย
อันนี้คืองานคร่ำเงินคร่ำทอง่
และ ครำโครงข้างในเป็นเหล็กและใช้ทองคำ 100% ฝังบนเนื้อเหล็กตอกลงบนเนื้อเหล็กค่ะนะคะอันเนี้ยโอ้อันนี้ก็ยิ่งยากเพราะทองคำใช้ดึงเล็กเท่าเส้นผมกว่าจะหนึ่งเส้นกว่าจะถมลายให้เต็มคุณสรยุทธดูสิคะกว่าจะถมให้เต็มเนี่ยมันใช้เวลานานมาก
อ๋อ ทองแต่ละเส้นเล็กเท่าเส้นผม
เท่าเส้นผมถ้าใช้ทองใหญ่งานก็หยาบลายมันก็หยาบถ้าใช้เล็กงานมันก็ละเอียดนะคะ
นี่ก็คือเหมือนจริงๆเหมือนลายเส้น
เป็นลายหมดเลย
ซึ่งจริงๆก็คือทองเป็นเส้นๆ
เป็นทองหมดเลยเมื่อก่อนสมัยโบราณนะคะคร่ำเนี่ยจะคร่ำลงบนสัตราวุธต่างๆพวกหอกพวกดาบพระแสงง้าวต่างๆ
ครับ
บนอาวุธต่างๆนี่สมเด็จพระนางเจ้าท่านทรงอนุรักษ์งานนี้เพราะตอนนั้นมีครูอยู่คนเดียวเท่านั้นอาจารย์สมานนะคะแกเป็นเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังคนเดียวเท่านั้นที่ทำเป็นลูกหลานก็ไม่รับนี่สมเด็จท่านก็ โปรดเกล้าให้มาสอนนักเรียนศิลปาชีพตอนนี้เรามีประมาณสัก20 คนได้แล้วที่รับงานคร่ำได้แต่
ไม่งั้นก็หมดไปกับอาจารย์สมานแล้ว
หมด ไปกับอาจารย์แล้วพระอาจารย์เอาไปด้วยแล้วฮะแต่งานคร่ำนี่ไม่เหมือนงานแผนกอื่นๆที่เรามี
เป็นยังไงฮะอันนี้คืองานคร่ำ
ไอ้ งานคร่ำนี่ทุกคน ไม่ใช่ทุกคนสามารถทำงานแผนกนี้ได้ใครที่เหงื่อเค็มเนี่ยทำงานคร่ำไม่ได้เพราะว่า ความเค็มของเหงื่อเมื่อจะฝังทองคำไปมือเนี่ยมันไปถูกเหล็กเนี่ยเหล็กมันจะเป็นสนิมทำให้ทองคำเนี่ยฝังลงไม่ติด
โอ้โห
อันนี้คนที่เหงื่อเค็มทำไม่ได้
ที่สุดก็
งานแผนกอื่นทำได้หมดแต่แผนกนี้คนเหงื่อเค็ม
คือต้องมีร่างกายเฉพาะอีก
อันนี้เฉพาะงานนี้เท่านั้นเองนะคะแล้วก็แต่โบราณเขาคร่ำลงบนเนื้อเหล็กเราก็มาคิดว่าเอ๊ะบนสัตราวุธเนี่ยถ้าสมัยนี้มันจะทำอะไรได้เราลองคร่ำบนทองคำขาวบนเงิน ก็คร่ำลงได้เอาทองคำฝังไปได้แต่ใช้ทองคำ50 บาทไปหายหมดเลยความมันของเนื้อเงินเนี่ยมันวาวมากมันดูดทองคำหมดเลยเราเรียกว่าดูดคือมันมองไม่เห็นทองคำโบราณเขาถึงบอกว่าคร่ำบนเนื้อเหล็กเอาทองคำฝังบนเนื้อเหล็กเนี่ยเมื่อเหล็กเป็นสนิมความสนิมของเหล็กนี้จะขับให้ทองคำสุกเป็นประกายเปล่งปลั่งขึ้นมาฉะนั้นงานพระที่นั่งองค์นี้เพิ่งเสร็จนะคะยังไม่ถึง2
อ๋อ
ปี 3 ปีเนี่ย มันก็ยังเห็นลายไม่ชัดถ้างานนี้ทิ้งไว้เป็น 10-20 ปี
ขึ้น
ทองคำจะเด่นขึ้นมาเป็นลายคุณสรยุทธจะเห็นชัด
นี่ไงถึงบอกว่าโบราณถึงรู้
ค่ะ
ถ้าเราไปใส่เงินใส่อะไรไม่สวยเพราะว่ามันจะกลืน
ใช่ ใช่เลยต้องกราบครูบาอาจารย์ว่าเชื่อแล้วต้องกลับมาคร่ำบนเนื้อเหล็กเหมือนเดิมอันนี้โครงข้างในเป็นเหล็กอันนั้นโครงข้างในเป็นเนื้อเงินเงินแท้ๆอันนั้นโครงข้างในเป็นเหล็กแล้วอันนั้นใช้ทองคำ
เหล็ก
100% ฝังลงไปอันนี้ใช้ทองคำ 100% รีดให้บางแล้วมาตัดให้ละเอียดแล้วมาบดฝนปนกับประหลอดจนจับเป็นเนื้อเดียวกันเรียกว่าทองเปียกเอาทองเปียกเนี่ยทาบนเงินเงินที่ได้รับการสลักทำลวดลายแล้ว ถึงเรียกว่าถมทอง
คืองานจะงามคนละอย่าง
วิธีทำคนละอย่างแล้วลักษณะงานก็ออกคนละอย่างถมทองนี่เป็นงานแผนกเดียวที่มีขั้นตอนอยู่5ขั้นตอนต้องทำเป็นทีมเวิร์ก
คนละ ครับ
นอกนั้นเป็นงานที่ใช้คนเดียวทำจบในคนเดียวได้แต่นี่ต้องเป็นทีมเวิร์กมีตั้งแต่ช่างขึ้นรูปนะคะช่างเขียนลายกัดกดนะคะช่างสลักดุลนะคะลงถมทาทองอะไรต่างๆขั้นตอนอยู่เยอะอันนี้ต้องใช้ความสามัคคีกันมากนะคะบางทีพอเสร็จแล้วมันไม่สวยก็โทษกันไปโทษกันมาทุกคนต้องจับมือเป็นหนึ่งเดียวกันถึงจะทำงานออกมาสวย
อ๋อนี่คืองานรวมใจ
นะคะ ค่ะ รวมใจ
สามัคคี
อันนี้ทะเลาะกันแล้วเละตุ้มเป๊ะเลยค่ะทำไม่ได้
องค์นั้นก็งามมากครับท่านผู้หญิงฮะ
อันนี้เป็นบุษบกมาลาอันนี้เป็นงานที่เราทำขึ้นเมื่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเจริญพระชนมายุครบ6รอบ
ครับ
ในปี 2547 อันนั้นเป็นงานชิ้นเอกเลยตอนนั้นอันนี้เป็นนางเอกเลยเมื่อปี 2547 แต่อันนี้เป็นงานที่ร่วมใจกัน7แผนกช่วยกันทำนะคะบุษบกมาราเนี่ย เป็น อันนี้ขนาดเล็กถ้าขนาดเล็กอย่างเนี้ยถ้าขนาดใหญ่ก็เสด็จเข้าไปประทับได้เป็นที่ประทับออกว่าราชการเหมือนที่พระที่นั่งอมรินทร์
อ๋อ
บุษบกมาลาอันนี้เรา เรียนแบบมาจากพระที่นั่งอมรินทร์
จำลองมา
จำลองมา บุษบกมาลาถ้าเป็นตรงกลางตั้งแต่ยอดมาเฉพาะตรงกลางไม่มีข้างๆเฉพาะกลางอย่างนี้เราเรียกว่าบุษบกเมื่อไหร่เราเอาเกรินสองข้างข้างๆนี่เราเรียกว่าเกรินเมื่อไหร่เอาเกรินสองข้างเข้ามาประกบเมื่อนั้นเรียกบุษบกมาลาสองข้างนี่ขยับเข้าได้ขยับออกได้ฉะนั้นถ้าเหลือแต่ตรงกลางเรียกบุษบกเอาเกรินสองข้างมาประกบเรียกบุษบกมาลา
อ๋อ ครับ
บุษบกมาลา อันนี้ใช้นักเรียน7แผนกช่วยกันทำ
มากนะฮะ 280
ใช้ 285 คนทำใช้เวลา1 ปีทำ
งานแต่ละชิ้นหรือแต่ละองค์เนี่ยนะครับทุกผู้หญิงฮะ มีใครออกแบบหรือว่ามีทีมงานออกแบบยังไง
อ๋อก็มีส่วนใหญ่ก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถท่านจะรับสั่งนะคะว่าให้ทำอะไรที่เป็นไทยๆแล้วก็อันนี้ก็เรียนแบบของโบราณ
ครับ
แล้วก็เรียนแบบของโบราณมาแล้วก็ย่อส่วนเขียนบกเขียนแบบมีค่ะมีทีมค่ะ
มีทีม อ๋อครับด้านโน้นเด่นมากเลยนะฮะท่านผู้หญิงฮะคือไม้แกะสลักใหญ่มาก
ค่ะ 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 อันนั้นเป็นไม้แกะสลักเป็นไม้สักนะคะ
แกะ โอ้ดูไกลๆนี่นะฮะ
แกะเรื่องตำนานเพชรรัตน์นะบ่อเกิดแก้วเก้าประการอันนี้เป็นเรื่องราวของพ่อค้าเพชร
ต้องดูอย่างนี้ถึงจะเห็นเรื่องทั้งหมดนะฮะ
ใช่ว่าเป็นยังไงแต่อันนี้เป็นเราแกะมาเป็นช่วงๆนะทั้งหมด4ช่วงแล้วเอามาประกบเข้าไป ประกบเข้าไปต้องประกบให้มองไม่เห็นว่า ช่วงไหนบ้างแต่อันนี้ยังเห็นนะคะถ้าต่อไปเราจะทำให้คุณสรยุทธหารอยต่อไม่เจออันนี้ยังเห็นว่ารอยต่อช่วงไม้จะต่อช่วงเป็นไม้ชิ้นยาวๆแกะยาวๆแล้วมาประกบกันท่านบอกว่าที่ท่านให้ทำงานนี้เพราะอยากอนุรักษ์ฝีพระหัตถ์แบบรัชกาลที่สองที่รัชกาลที่สองแกะบานประตูวัดสุทัศน์ แล้วก็โดนไฟไหม้ไปแล้วนะคะซึ่งท่านรับสั่งว่าฝีมือของรัชกาลที่สองนั้นสุดยอดของงานไม้แกะสลักนะท่านถึงอนุรักษ์งานอันนี้ไว้ งานที่ฝีมือคนไทยซึ่งทำได้ดีอันนี้เพิ่งยังแกะลึกแค่ 3-4 ชั้นอันนี้ว่าด้วยเรื่องตำนานเพชรรัตน์นะคะ
ใช่ครับ
เรื่องมันมีอยู่ว่าในอดีตกาลนะเทพเทวดา อารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ฤาษีทั้งหลายเนี่ยไปกราบบังคมทูลถามพระอิศวรตรงนี้เป็นวิมานพระอิศวร
ด้านบนนั้นนะฮะ
ไปถามพระอิศวรว่าอยากจะรู้เหลือเกินว่าไอ้แก้วเก้าประการเนี่ยมันมีมายังไงที่มาที่ไปยังไงพระอิศวรก็แนะว่าให้ไปถามท่านฤาษีท่านพระฤาษีตนนี้ชื่อฤาษีอังคตฤาษีอังคตตนนี้ท่านเป็นพระฤาษีที่มีอายุยืนยาวที่สุดตั้งแต่สร้างโลกมาแล้วในสมัยพระฤาษีอังคตเนี่ยเป็นสมัยที่ความดีเนี่ยเต็มไปด้วยความดีหมดเลยในสมัยนั้นมีแต่ความดีเสมอกันหมดเลยนะคะต่ออันนี้เรียกว่ากฤติยุคท่านเกิดในยุคที่เรียกกฤติยุคหลังจากกฤติยุคนี้เรียกว่า ทวาบรยุคเป็นยุคที่มีความดี3ส่วนความไม่ดี
ครับ